สวัสดีครับ สวัสดี ชมชาว YouTube ทุกท่านครับผมมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับผม แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจทีมงานสายยนต์ซิ่งครับผม กับสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม วันนี้ก็มาพบกับ เสเล่คนมักจก เสเล่คนมักจกครับพี่น้อง มาดูว่าจะทำอะไรครับ กับแมคโครครับ แมคโคร เอส เค สองร้อยรุ่นหก Mark Six ฝนตกครับขยับตัวอยู่บ้านนี่แหล้วผม เสือเล่คนมักจกจะทำอะไรครับพี่น้อง เล่นขี้ตมหรือเปล่าครับเล่นขี้ตมหรือเปล่า อันนี้ที่อยู่นี่ก็คือ แท่นครับที่รถไถคูโบต้าตักขึ้น ปาล์มครับเอาไว้ขึ้นปาล์มตักใส่สิบล้อรถพ่วงครับ คลิปอยู่รอบตัวเราพี่น้องนี่ตื่นเช้ากันมาครับเห็นรถไปโคเห็นงานก็ถ่ายคลิปเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เอส เค สองร้อยรุ่นหก Mark Six ตอกตอก ตอก ตอก เออ ไม่หักใจพี่น้อง <laughs> หินเฮียเนาะ ที่หินเนาะมันจะเข้าได้ยังไงเสียเล่ ไม่หักจอยพี่น้อง ออกครับ โอ้ ครับครับ ครับ เออ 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 โอ้ไม่ลงลงไม่ลง ลงไม่ลง ลบดีๆด้วยครับอันไหนอยู่ใต้พื้นใต้ขี้ดินนี้ครับลบดีๆด้วยครับพี่น้องครับ เสือเล่ไม่รู้จักนะครับว่าแอบถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง เสือเล่ไม่รู้จักนะครับว่าเราแอบถ่ายคลิปพี่น้อง ทอม่วงแท็กเตอร์ครับคันนี้ครับซื้อมาครับผม เนี่ย อือ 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 หยุดนี่ งอกซ้ายงอกขวาเลยพี่น้องไปแล้วครับเสียเล่คนมากจบครับพี่น้อง เจ้าฟันปีศาจ ได้หรอ โอ้ยกี่หินน้องมันก็มาเข้าแล้ว
จอดรถไว้ไกลแล้วเวลาตักปลามามัน ยืนบอกยืนบอกกัน หาไม่ก่อน
ไม่อยู่พอดีอยู่ดอนประแดงพอดีไหม
มันมีแต่ต้นใหญ่แล้ว